สวัสดีนะครับเรานักรบแซบเจอกันอีกแล้วในเกม Dokkan Battle นะครับวันนี้ก็เป็นการท้าทายด่าน Blue Zone โดยการนำทีมของเหล่านักรบครบรอบ สิบ ปีนะครับโดยการเล่นนี้จะไม่ใช้ไอเทมเลยนะครับมาดูกันว่าผมจะร่วงหรือผมจะรอดนะครับ ด่านนี้นะครับที่วันนี้ผมจะมาท้าทายนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะร่วงหรือผมจะรอดนะครับ เราจะเล่นกันแบบไม่ใช้ไอเทมเลยนะด่านเนี้ยโดยการนำทีมของเรานักรบครบรอบ สิบ ปีนะครับ ไปดูกันครับเพื่อนๆปะ มีหลายคนคงอยากให้ผมร่วงแน่นอนนะครับแต่ต้องขอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าวันนี้ผมจะผ่านได้ไหมนะ ตาแรกก็นี่ครับสยาซีแล้วก็เบจิโต้เขียวนะครับเปลี่ยนก่อนเบจิโต้มาตามด้วยสยาซี ตามด้วยนะครับตัวอ่อนสุดในทีมเบจิโต้บลู อะไรกัน damage แค่นี้ ซัดเข้าไปเต็มๆอือหือเต็มเหนียว เจออีกดอกปะขึ้นเตา ใจร้ายเหลือเกิน ตีหลักร้อย ฟาดกลับหลักแสน มาซูเปอร์ไซยาสาม เรียบร้อยครับ อือหือโหดจัด พอหนุ่มยาจิโรเบ้เจอของจริงนะครับนะเบจิโต้เขียวนะครับแล้วก็ เอ็ม ยู ไอ เขียวตามด้วยเบจิต้าบู ถ้าจะจบตั้งแต่ เอ็ม ยู ไอ เขียวแล้วมั้งตาเนี้ย แต่อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะขอใช้ท่าใหญ่ของเบจิต้าบูแป๊บหนึ่ง มาลุ้นกันนะครับว่าจะจบใน เอ็ม ยู ไอ เขียวหรือเปล่า ผมชอบจริงนะพอจัดทีมครบแบบนี้เนี่ยนะครับพลังคลื่นเต่าโอ้โห สุดจริง ท่าทางจะเหลือไปถึงเบจิต้าบูนะครับ โอ้โหเหลือแค่สองหลอด หลบสวย หลักร้อยแต่ก็ยังเก่งนะที่ยังสามารถตี เอ็ม ยู ไอ ได้อะ เจอท่าใหญ่ของพี่ไปหน่อยเป็นไงน้อง โอ้โหเกือบ เกือบหมด เรียบร้อยครับไม่ถึงตัวที่สามนะครับแค่สองตัวแรกก็จอดแล้ว ย้ำช้าเหรอ โอ้โหเจอหนักอีกเหมือนเดิมครับ เอ็ม ยู ไอ ฟ้าแล้วก็ เบจิโต้เขียวแล้วก็โกคูซุปเปอร์ไซย่าสี่ งานหนักแล้วครับยำฉา เอ็ม ยู ไอ ฟ้าจะจบงานได้ไหมหลบได้สวย ขอสักทีนะยำฉา อัพ อี ซี เอ มาเต็มด้วยโอ้โห พลังอะไรกันเนี่ยยำฉาบอก โอ้โห ยำฉาไหวไหมเนี่ย จบที่เบจิโต้เขียวแน่เลยครับเนี่ย เรียบร้อยอีกหนึ่ง อือหือเขาเรียกว่าเหงื่อยังไม่ทันออกเลยนะครับจบซะแล้วเอาแปลงร่างต่อเบจิโต้บูหลบเก่งกว่าเดิมอีกนะครับพอแปลงร่าง คูลีลิน โอ้โหงานหนักเหมือนเดิม น่าจะจบที่ เอ็ม ยู ไอ เขียวเหมือนเดิมไหมหรือว่าเบจิต้าบูนะ แต่ทุกครั้งผมจะพยายามให้ได้เจอท่าไม้ตายใหญ่ของเบจิต้านะครับจะพยายามนะเอ้ยอันนี้ได้ท่าไม้ตายใหญ่ของเบจิต้าอีกแล้ว คูริลิน ไม่น่ามาเลย โอ้โหแสนกว่า หลบได้มา เจอท่านี้เข้าไปหน่อยคูริลิน โอ้โหไม่หมดครับไม่หมด ชอบตรงเบจิต้าเขาเบิ้ลเก่งเหลือเกิน ใครที่อยากจะเปิดเบจิต้าก็จัดนะครับเรียบร้อยจบที่เบจิต้าเทนชินฮังเจอกับเชาซือ สำหรับตัวผมนะผมชอบเบจิต้าบูมากนะเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแปลงร่างซะขนาดนี้ ถ้าทางเทนชินฮังจะจบตั้งแต่เบเขียวตัวแรกหรือเปล่าครับเนี่ย ต่อต่อ เอ็ม ยู ไอ ฟ้าต่อ โอ้โห เกือบหมดหลอด ต่อด้วยเบจิโต้เขียวตัวสุดท้ายนะครับ น่าจะจบที่เบจิโต้เขียวตัวสุดท้ายนี่แหละ เรียบร้อยครับ จบที่เบจิโต้เขียวตัวสุดท้ายจริงๆ เอาแล้วครับ คราวนี้ชาวสื่อจะทำไงแล้วเนี่ย ลูกพี่ไปเสียแล้ว เดี๋ยวก็ตามไปน้อง เดี๋ยวพี่จัดให้ตามไปนะ อืมล่อเป้านะครับ คอยดูการ counter attack ของเบจิโต้เขียวให้ดีนะครับ หลักสิบ แล้วดูเฮียแก counter attack นะ โอ้แต่ก่อน counter attack นะครับ ขอปล่อยพลังขึ้นเต่าก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้โห ทีเดียว สุดจริง ปิกโคโล จริงๆ น่าจะมากันให้หมดทุกคนในตาเดียวเลยนะ นี่ปากดีจริงๆเลยนะครับ พอเราเล่นทีมตึงๆแล้วแบบนะ เอาแล้วครับ แปลงร่างด้วย แต่ถ้าแปลงร่างเป็นลิงยักษ์มันจะจบง่ายเกินไป ผมจะไม่แปลงร่างเป็นลิงยักษ์แล้วกันนะ เป็นการต่อให้กับ Blue Zone แล้วกันเนาะ เราจะไม่แปลงร่างลิงยักษ์นะครับ ถ้าแปลงแล้วจบง่ายนะครับ เราก็จะเล่น เอ็ม ยู ไอ เขียวแปลงร่างก็พอแล้วแหละ เหมือนเดิมครับ เราจะต้องมีท่าใหญ่จัดให้กับลุงปิโกโลสักหน่อย น่าจะจบที่เบจิต้าอีกเหมือนเดิมแหละทุกคน มาดูกันนะครับว่าจะจบที่ใคร อืม และเห็นแอนิเมชันของ เอ็ม ยู ไอ เขียวแบบเยอะหน่อยแบบนี้ค่อยคุ้มหน่อยนะครับ สวย โอ้โห รถเยอะมาก โอ้โห เบิร์นอีก โอ้โห โอ้ย ปิโกโล ไม่น่าเลย เอ็ม ยู ไอ เขียวพร้อมจบทุกคน อื้อหือ คนเดียวจบเลยเบจิต้าบอกอุตส่าห์ใช้ท่าไม่ตายใหญ่ ไม่ ไม่ได้ใช้ซะหน่อย อื้อหือ อุตส่าห์ได้ท่าไม่ตายใหญ่นะ มาพ่อลูกนะครับ เบจิโต้บูผมไม่เอาครับผมเอาเบจิโต้เขียวไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อาจจะเป็นเบจิโต้บูหน่อยแล้วกันแล้วก็ปิดท้ายด้วย เอ็ม ยู ไอ ฟ้าครับ อือหือเบจิต้ามาถึงขอก่อนเลยแล้วกันนะ หลักสิบเดี๋ยวดูพี่แก counter attack นะโอ้แต่ยังไม่เคาน์เตอร์ครับขอปล่อยขึ้นเต่าอีกรอบนึงก่อนแล้วกัน โอ้โหเยอะครับเยอะ อีกรอบโอ้โหเบิ้ล เต่าเดียวก็แทบจะนอนสองเต่าเลยนะครับเนี่ย สุดจริง โอ้โหลดเยอะเหลือเกิน ถังโกรธถังโกรธอะไรหลักสิบเดี๋ยวคอยดูนะ คอยดูเบจิโต้บูโอ้โหเบจิโต้บูมาด้วยความเกรี้ยวกราด อีกรอบหนึ่งโอ้โหเบิ้ล เฮ้ย พ่อหนุ่มเบิ้ลสามเลยเหรอครับเนี่ย พออัพ อี ซี เอ ครบนี่แรงดีเบิ้ลสี่โอ้โหเบิ้ลมาก เบจิต้าบอกเพิ่งได้ต่อยแค่ครั้งเดียวล่อไปสี่แล้วนะพี่โอ้โห เอ็ม ยู ไอ มาต่ออีก เรียบร้อยครับน่าจะไปตั้งตอนนี้นะครับ เอ็ม ยู ไอ เอาละครับโอ้โหยังยังคนทายาทขอเบิ้ลแล้วกันนะเบจิต้าจริงๆรู้สึกเบจิต้าจะนอนมั้งมาต่อที่ทั้ง เบจิต้านอนแล้วครับถ้าไม่นอนก็ไม่รู้จะพูดว่าไงโอ้โหแต่ทั้งงานหนักครับ งานหนักเลยน่าจะได้เจอท่าใหญ่ของเบจิต้านะเพราะว่าผมชอบใช้ท่าใหญ่ของเบจิต้ามาก แต่ไม่แน่นะ เอ็ม ยู ไอ เขียวจะจบงานซะเองอีกแล้วปะ ผมว่า เอ็ม ยู ไอ เขียวน่าจะจบงานเองนะแต่ให้เบจิต้าได้ออกลงหน่อยก็ได้นะอุตส่าห์ได้ท่าใหญ่ทั้งทีอะ มาเลยครับครั้ง เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล โอ้โหท่าขึ้นเตา เกือบจบ เฮ้ยให้เบจิต้าจบเพอนะให้พ่อเขาจัดการลูกดีกว่าไหมเรื่องในครอบครัวเราอย่าไปยุ่ง ด้วยความโกรธ โอ้โหหลักสิบยี่สิบเจ็ด มาครับจบด้วยท่าใหญ่แล้วกันนะทั้ง เรียบร้อยครับน่าจะจบแล้วแหละ เรียบร้อยครับ เค โอ ไม่แน่ใจว่ามีมาต่อไหมโอ้โหมาต่อครับมาโกคูซูเปอร์ไซย่าใช่ไหม งานก็หนักเหมือนเดิมครับเราบอกแล้วว่าเราจะไม่แปลงเป็นลิงยักษ์นะ เพราะถ้าแปลงจบไวครับเราจะค่อยๆเล่นกับเขาไป เพื่อนๆคนไหนที่เห็นครบ full team ครบรอบสิบปีแบบนี้แล้วนะครับพยายามหาให้ครบนะครับผมว่าดีนะ โอ้โห ดูเขายิงนี่ครับโหดจัด ปล่อยพลังทีลดเยอะมาก โอ้โหโอ้ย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  หลบได้ มาแล้วครับพ่อหนุ่มซูเปอร์ไซย่าสามโกคู อือหือ โหแต่ก็เอาเรื่องอยู่ครับสองแสนกว่าเลยมั้งเมื่อกี้อะ มาเลยครับด้วยความเกรี้ยวกราด พี ซี เอ เต็ม max ก็นะขอใช้เดี๋ยวนะทำไม damage มันศูนย์ อะไรเนี่ย damage ศูนย์แต่หลบเก่ง หลบได้อีกแล้ว เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆทำไม damage ศูนย์ หรือว่าอยากจะให้ เอ็ม ยู ไอ เขียวแล้วปิดงาน น่าจะจบที่ เอ็ม ยู ไอ เขียวครับตานี้จบแน่นอนไม่ถึงมือเบจิต้าหรอกครับพลังเหลือแค่สองหลอดขนาดนี้ จบไหม เกือบจบเกือบจบตาต่อไปน่าจะจบแน่นอนครับ ตานี้นะครับผมว่าจบแน่นอน ไม่น่ารอดเรียบร้อยโอ้โหท่าสวยด้วยครับอือหือเก๊กหล่อตอนจบ เรียบร้อยครับจบแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับกับการท้าทายของผม